สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยนะคะหรือว่าช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงรายเดือนมิถุนายน 2565 สำหรับชาวลัคนาเมษหรือว่าราศีเมษนะคะเรามาดูกันเลยนะว่าแต่ละเรื่องรอบด้านของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะมันจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะ สำหรับไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะไพ่ตำแหน่งตนุนะคุณได้ Nine of Wands นะคะอาจารย์มองชาวราศีเมษช่วงเดือนนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะค่อนข้างระมัดระวังเนื้อตัวมากเป็นพิเศษ คนอื่นจะเข้าถึงคุณได้ค่อนข้างยากนะคะหรือว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องมีการระวังป้องกันนะคะอาจจะเป็นอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็คุณดูวิแววว่ามันอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งดังนั้นคุณเลยเอาประสบการณ์เก่าๆที่เคยใช้เนี่ยนะกลับมาใช้ในช่วงนี้อีกครั้งช่วงนี้นะคะคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า ไม่ค่อยจะไว้ใจคนอื่นสักเท่าไหร่อ่ะ คนรอบข้างก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบปิดกั้นตัวเองอะนะไม่ค่อยรับฟังหรือว่าไม่ค่อยจะลดกำแพงให้คนอื่นเขาสักเท่าไหร่นักนะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ Ace of Cups นะคะอาจารย์มองว่าเรื่องเงินทองคุณมีโอกาสเสียเงินเสียทองไปนะมันเป็นลักษณะของภาวะจำยอมที่คุณจะต้องจ่ายหรือจะต้องเสียบางคนนะคะอาจจะมีใครสักคนเดินออกไปจากชีวิตของคุณนะคะเขาไม่ได้ไปแต่ตัวนะแต่อาจจะแบบเอาข้าวของเอาเงินทองนะคะหรือว่าคุณจำเป็นต้องมีการแบบจ่ายเงินเพื่อให้เขาออกไปจากชีวิตคุณด้วยถามว่าเต็มใจไหมก็ไม่ได้เต็มใจหรอกนะคะแต่ว่ามันจำเป็นมันถึงเวลาแล้ว บางคนนะคะอาจจะมีการเหมือนคล้ายๆเป็นการปิดหนี้ปิดสินบางก้อนเนี่ยเพื่อไม่ให้ปัญหามันยืดเยื้อต่อไปนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหัชชาคุณได้ไพ่ The Devil นะคะอันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์นะคะกับสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างไว้นิดนึงมีโอกาสว่าคุณอาจจะเกิดความเรียกว่าเกิดการปะทะกันที่ค่อนข้างรุนแรงขึ้นมาได้นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็อาจจะมีคนมาชอบคุณมากๆนะอาจารย์มองว่าอาจจะเป็นคนใกล้ๆตัวเรานี่แหละนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ Two of Pentacles นะคะ ภายในบ้านภายในครอบครัวนะคะระยะนี้สิ่งที่เป็นประเด็นน่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะเขาอาจจะมีการมาบ่นกับคุณนะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองระยะนี้มันหายากนะมันหมุนเงินได้ค่อนข้างยากนะคะนะแต่ว่าก็ยังดีตรงที่มันมีการช่วยเหลือกันระหว่างพี่น้องหรือครอบครัวเกิดขึ้นนะคะถ้าเราลำบากอย่างเงี้ยนะคะพ่อแม่เราก็อาจจะพอมีแบ่งให้เราบ้างแหละแต่ว่าถ้าหากว่าถึงเวลาที่เขาแบบฝืดๆเราเองก็ต้องแบบมีหาให้เขาด้วยให้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะ King of Wands นะคะลูกหลานบริวารต่างๆช่วงนี้คุณไม่จำเป็นต้องไปเครียดอะไรกับเขาเลยไม่ต้องไปจ้ำจี้จ้ำไชอะไรด้วยนะคะเพราะว่าดูเหมือนช่วงนี้จะลุกขึ้นมาขยันแล้วก็รับผิดชอบหน้าที่การงานต่างๆของตัวเองได้เป็นอย่างดีถ้ามีการรับลูกน้องใหม่ขึ้นมาในระยะนี้คุณจะได้คนเก่งมาเป็นลูกน้องนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ไพ่เดทนะคะสัมพันธ์กับไพ่เรื่องของการเงินแหละคือจะต้องมีรายจ่ายบางอย่างเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอนอาจารย์มองว่าตำแหน่งนี้ยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่าน่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายบางคนอาจจะมีการซื้อประกันเพิ่มหรือว่าถึงงวดถึงแบบครบปีนะคะจะต้องมีการแบบจ่ายค่าประกันค่าเสียหายอะไรบางอย่างนะคะอาจจะเป็นแบบประกันรถประกันสุขภาพประกันภัยนะคะบางคนอาจจะมีการลักษณะของการเพิ่มวงเงินประกันขึ้นนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ Four of Wands นะคะจริงๆแล้ว Four of Wands เนี่ยออกจะค่อนข้างจะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างนิ่งๆซะด้วยซ้ำไปนะถ้าหากว่าเป็นคนโสดนะคะคุณก็ อาจจะยังไม่ได้มีใครเข้ามาในระยะนี้นะคะหรือว่าต่อให้มีคนแบบทำท่าง้างๆจะเข้ามาจีบแล้วแต่คุณก็ยังคงแบบเหมือนแบบยังไม่ได้มี passion อะไรกับเขามากนักนะคะคุณคิดว่าคุณอยู่เป็นโสดแบบนี้คุณก็ happy ดี สำหรับคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าเป็นแฟนกันแล้วนะคะช่วงนี้จะมีโอกาสได้ใช้เวลาด้วยกันเนี่ยมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีการซ่อมแซมบ้านนะคะหรือว่าต่อเติมที่อยู่อาศัยหรือบางคู่นะคะก็จะมีการแบบมีบ้านแล้วนะแต่ว่ายังอยากแยกตัวออกมาอยู่กันแค่2คนก็อาจจะมีการแบบซื้อคอนโดด้วยกันนะคะมีการตกแต่งห้องตกแต่งอะไรด้วยกันเกิดขึ้น สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะอาจารย์มองว่าคุณอาจจะไปคุยอยู่กับคนที่มีครอบครัวแล้วหรือว่ามีพันธะอยู่แล้วหรือเปล่าช่วงนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขาก็เหมือนอาจจะต้องแบบปลีกเวลาไปดูแลลูกดูแลคนที่เขาต้องรับผิดชอบของเขาอยู่นะคะ ต่อมาไพ่ในภพมรณะนะคะคุณได้ Six of Cups นะคะ ช่วงนี้นะคะชาวราศีเมษต้องระวังโรคแบบโรคเก่าๆโรคที่เคยหายแล้วโรคที่เคยแบบเป็นแล้วบรรทุเลาแล้วเนี้ยนะคะจะมีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาเป็นได้ใหม่อีกนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าอาการอีกอย่างหนึ่งที่จะค่อนข้างชัดเจนก็คืออาการที่แบบยึดติดกับเรื่องเก่าๆอ่ะนะคะเหมือนใจคุณติดอยู่กับอดีตนะแล้วก็แบบปล่อยไม่วางปล่อยไม่ได้วางไม่เป็นนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภะนะคะคุณได้ไพ่ Ace of Cups นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้ผู้ใหญ่นะคะค่อนข้างให้ความเอ็นดูคุณดีนะคะบางคนก็อาจจะมีเจ้านายช่วงนี้ก็จะแหมรักมากเป็นพิเศษนะซื้อขนมซื้อของฝากมาให้หรือว่าบางคนก็ได้รับคำชมเชยนะคะเรียกว่าค่อนข้างดีต่อใจเลยทีเดียวนะคะ เรื่องของการงานนะคะ Five of Wands นะคะการงานเนี่ยคุณต้องระวังเรื่องของการงัดข้อกันระหว่างตัวคุณนะคะกับเพื่อนร่วมงานหรือว่ากับลูกค้ากับคนรอบข้างเอาไว้ด้วยนะคะดูเหมือนจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนะ เรียกว่าอีโก้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวไม่ค่อยยอมใครเลยนะคะแม้ว่าจะเป็นลูกค้าที่เอาเงินมาให้คุณเนี่ยนะคะบางทีเถียงคำสองคำเนี่ยแทนที่มันจะแบบยอมกันไปให้มันจบๆนะไม่อะคุณไม่ยอมคุณจะงัดข้อจนกระทั่งคุณจะเอาชนะให้ได้นะคะก็เลือกเอานะคะคุณจะเอาชัยชนะหรือคุณจะเอาเงินนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพลาภะนะคะคุณได้ไพ่ The High Priestess นะคะช่วงนี้ชาวราศีเมษจริงๆแล้วคุณมีโชคนะคะแต่ว่าโชคอันเนี้ยนะอาจารย์มองว่ามันน่าจะมาจากความฝันมาจากเรื่องของจิตใต้สำนึกของตัวคุณเองนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นสายเสี่ยงนะคะอาจารย์มองว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องไปตามเลขใครเลย ฝันเห็นอะไรนะคะหรือรู้สึกแบบมันเป็น gut feeling อะรู้สึกเหมือนกับว่าสัญชาตญาณมันบอกว่าเฮ้ยเลขนี้มันมาแน่นอนหรือคุณไปเห็นเลขอะไรเข้านะคะคุณไม่ต้องบอกใครก็ได้คุณซื้อเองอะมีโอกาสที่จะถูกนะในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะคุณได้ไพ่ The Moon นะคะตำแหน่งวินาศจริงๆแล้วไพ่มันก็คล้ายๆกันมันสัมพันธ์กันแต่ทีนี้เนี่ยไพ่ The Moon จะให้ผลในเรื่องของจิตใต้สำนึกในส่วนลึกของใจคุณมากกว่าชาวราศีเมษนะคะดูภายนอกดูทรงแล้วเนี่ยมันมีไพ่ในเรื่องของแบบ การคิดหรือว่าการติดในเรื่องของอดีตนะคะการคิดตันติดอยู่กับปัญหาที่มันแก้ไขไม่ได้อะขึ้นมาอยู่หลายใบนะคะแล้วก็ The Moon ก็เป็นตำแหน่งที่ชัดเจนด้วยว่าชาวราศีเมษนะคะยิ่งโดยเฉพาะคนที่อาจจะเคยมีอาการเรื่องของแบบอาการทางจิตเวชอยู่แล้วช่วงนี้อาจจะมีอาการกำเริบกลับขึ้นมาได้อีกนะคะนะและสาเหตุมันก็อาจจะเกิดขึ้นจากเรื่องของแบบเรื่องเก่าๆที่จบแล้วไม่จบนะคะหรือว่ากลับขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือว่าคนในอดีตนะคะใครบางคนอาจจะกลับมาแล้วทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบเครียดคิดถึงอีกแล้วแล้วก็กลับไปซึมเศร้ากลับไปอารมณ์สวิงอีกนอนไม่หลับอีกนะคะนะดูแลสุขภาพไปถ้าเคยทานยายาหมดไปหาหมอนะคะกลับไปรักษานะคะ นอกจากนี้นะคะชาวราศีเมษนะคะดูเหมือนว่าคุณจะมีเซนส์ที่ค่อนข้างแรงไพ่เซนส์ไพ่เรื่องของสัญชาตญาณเรื่องพวกนี้นะคะขึ้นมาหลายๆใบนะคะดังนั้นชาวราศีเมษ เชื่อเรื่องของสัญชาตญาณภายในของตนเองเอาไว้บ้างนะคะบางทีเนี่ย มันผุดขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อเตือนภัยให้เรานะคะได้หลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ทั้งหลายนะคะ ไพ่ใบกลางนะคะไพ่เรื่องของเป็นไพ่อันนี้จะเป็นไพ่ตำแหน่งตัวของคุณแล้วว่าคุณจะไปดิ้นรนอะไรบ้างในช่วงเดือนมิถุนายนนี้คุณได้ไพ่ Queen of Pentacles นะคะส่วนใหญ่ระยะนี้นะคะเงินเงินทองทองเป็นประเด็นสำคัญนั่นแหละนะคะบางคนนะคะอาจจะมีการกลับไปคุยกับผู้ใหญ่เพศหญิงนะแม่ย่าป้ายายพี่สาวเราเกี่ยวกับเรื่องของการเรื่องของมรดกเรื่องของการแบ่งสมบัตินะคะบางคนก็จะมีการแบบคล้ายๆแบบ คุยเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการเงินนะคะจะมีการแบบไปติดต่อกับไฟแนนซ์นะคะหรือว่าติดต่อกับธนาคารนะคะในการเคลียร์หนี้หรือในการรีไฟแนนซ์อะไรต่างๆนะคะหรือว่าแบบไปตรวจเช็คดูว่าเฮ้ยเรามีสมบัติอะไรเท่าไหร่กันแน่เราจะหมุนมาใช้จ่ายหนี้อย่างไรไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะหรือว่าช่วงนี้อาจจะต้องมีการแบบบริหารจัดการทรัพย์สินอะไรต่างๆเนี่ยนะคะขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือว่ามีการแบบคล้ายๆทำเป็นมรดกนะคะหรือว่าหนังสือมอบอำนาจอะไรบางอย่างนะคะมอบทรัพย์สินให้คนนั้นคนนี้นะคะนะมีการจัดการทรัพย์สินต่างๆภายในครอบครัวนะคะ โอเคมาต่อกันอีก2ใบนะคะใบ2ใบนี้อาจารย์เปิดเป็นคำแนะนำให้ชาวราศีเมษนะคะคุณได้ไพ่ Just Love นะคะแล้วก็ Start Anew นะ ไพ่ยังแนะนำเลยบอกว่าให้คุณนะพยายามอารมณ์ดีเข้าไว้อะคือหาอะไรตลกตลกดูนะคะนะอาจจะไปดูเดี่ยวหรืออาจจะไปดูแบบซีรีส์ดูหนังอะไรที่มันขำๆมาทำคือทำอะไรก็ได้อะให้ตัวเองแบบหัวเราะให้ฮาฮาออกมาได้นะคะมันจะช่วยให้ชีวิตคุณในเดือนมิถุนายนนี้นะ มันราบรื่นมากขึ้นนะคะพยายามรักษาระดับของอารมณ์ของตัวเองเนี่ยให้มันอยู่ในโซนบวกเข้าไว้นะคะ อีกใบนี้นะคะ Start anew นะคะนะแล้วก็สัญลักษณ์บนภาพเนี่ยมันเป็นทั้งหนอนมันเป็นทั้งผีเสื้อ อะไรที่มันจบไปแล้วก็ยอมให้มันจบไปนะคะเพราะว่าทุกการจบเนี่ยจะนำพาซึ่ง สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอนะคะถ้าคุณไม่ยอมจบเรื่องใหม่จะไม่ยอมเข้ามานะคะ จบที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการจบเหตุการณ์เท่านั้นนะ ไพ่ทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยหลายใบที่เป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกสิ่งที่คุณจะต้องจบให้ได้จริงๆคือจบเรื่องภายในใจของตัวเองให้ได้ เข้าใจความทุกข์ความเศร้าความรู้สึกโหยหาภายในตัวเองนะคะถ้าใจมันยังติดยึดอยู่เราก็แค่ยอมรับว่ามันยึดคุณไม่ต้องไปปฏิเสธมันยิ่งคุณปฏิเสธมันนะคะมันก็จะยิ่งเรียกว่ามันก็จะยิ่งยึดนานมากขึ้นนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแบบยอมรับสักทีว่าตัวเองแบบเราก็ยังมีใจที่ยังผูกติดอยู่กับอะไรบางอย่างอยู่อ่ะการยอมรับตรงนี้ต่างหากแหละที่จะทำให้คุณน่ะ สามารถปลดระวางมันน่ะได้เร็วขึ้นนะคะ โอเคก็ขอให้เริ่มใหม่ได้นะคะทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางกายภาพหรือว่าเรื่องภายในจิตใจอะไรใดๆก็ตามทีนะคะเป็นห่วงสุขภาพจิตชาวราศีเมษเหมือนกันนะแต่ก็ขอให้สู้ๆนะคะ โอเควันนี้จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID นี้มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย